สวัสดีค่ะ LOOKNAM นะคะ ตัวช่วยให้หุ่น firm มาแล้ว <laughs> วันนี้นะคะน้ำจะมาอธิบายให้ฟังเรื่อง Extra Body Firming นะคะ นี่เลยค่ะ มันคืออะไร มันคือลดเฉพาะจุด ลดอะไร ลดไขมันส่วนเกินไง แล้วถ้าฉันไม่ได้มีไขมันส่วนเกินแล้วฉันมีอะไร ฉันมีผิวเปลือกส้ม ฉันมีเซลลูไลท์เนี่ยฉันใช้ได้ไหม คุณควรจะใช้เลยทีเดียวนะคะ 1 ขวดเนี่ย 50 ml นะคะ นี่ ส่วนผสมเนี่ยก็เป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติมากกว่า 10 ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิง ไม่ว่าจะเป็นคาเฟอีน วิตามิน B3 นู่นนี่นะ เยอะแยะไปหมดมากมายนะคะ เพื่อเราคัดสรรสิ่งที่มีคุณภาพทั้งหมดไว้ในขวดเดียวนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกที่เราสามารถเลือก <coughs> มาใช้ในผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ เพื่อมาช่วยให้คุณสาวๆ แล้วก็คุณผู้ชายเนี่ยหุ่น firm ได้ง่ายๆ ให้ดูจาก ingredient นะคะ ข้างขวดนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ เราไม่ใช่แบบเอานู่นเอานี่มาผสมแบบง่อยๆ แล้วมาขายแพงๆ no นะจ๊ะ กล่องฉันก็ราชนีกูล ปั๊มนู่นปั๊มนี่เยอะแยะไปหมดมากมาย หากใครจะก๊อปปี้นะคะ ก็คิดดูดีๆนะคะว่าคุณแบบว่ามีเงินลงทุนเยอะพอหรือเปล่า โอเคไหมนี่นะคะ แล้วก็จะมีรังผึ้งที่ติดกับตัวกล่องข้างในเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีไม่พอ ยังมีในเรื่องของ spot UV ทั้งกล่องอีก อาจจะไม่เห็นอ่ะทำยังไงให้เห็นดี เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเป็นลายๆในนี้อีก เห็นไหมน้ำตั้งใจมาทำให้คุณผู้ชม ให้สาวๆกับคนที่มีอยากหุ่นดีเนี่ย แบบเราคิดค้น กับผู้เชี่ยวชาญมาเป็นเวลา1 ปีเต็มทีเดียว ไม่ใช่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าเพราะว่าน้ำรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยก็
มาขายฉันซื้อ
ต้องมีการคิดทบทวนนิดนึงในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เพราะว่าทั้งครีมเอยทั้งส่วนผสมที่จะบำรุงนู่นนี่นั่นคือออกมาเยอะไปหมด แล้วนโยบายของบริษัทเราที่นำตั้งใจไว้เลยที่จะไม่ทำนั่นก็คือการหลอกลวงผู้บริโภค เราจะไม่มานั่งบอกว่าครั้งเดียวแบบผอมเลยไขมันหายไปเลย ไม่นะจ๊ะน้ำจะย้ำกับคนที่สั่งซื้อกับน้ำอยู่ตลอดเวลาว่าควรจะใช้อย่างเป็นประจำเพราะอะไรเพราะไขมันของแต่ละคนมันมีไม่เท่ากัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำได้ดูข่าวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแปรหลอดสารสเตียรอยด์ หรือบางทีเราเป็นผู้บริโภคเรารู้สึกเฮ้ยถ้ามันฉันขาวฉันก็เอา แต่ลองดูในระยะยาวไหมว่าถ้าคุณใช้สะสมไปแล้วมันจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า หรือเขาเรียกว่าเป็นผู้ผลิตที่ไม่มีจรรยาบรรณเป็นผู้ผลิตที่ไม่มีแบบ ไม่มีสามัญสำนึกอะว่าแบบเราให้อะไรคนอื่นไปอะน้ำเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมาทำเองเพราะ น้ำหลายๆคนคงรู้ว่าน้ำขายของในอินเทอร์เน็ตมาขายมาของหลายแบรนด์มากมีหลากหลายแบรนด์ที่เราไม่สามารถการันตีว่ามันดีจริงๆด้วยปากของเราซึ่งเราใช้แล้วเราแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ happy หรือเรารู้สึกว่าคุณแบบ กล่องก็ถูก กระปุกก็ถูก เนื้อครีมก็ไม่มีคุณภาพแต่ขายราคาแพงเนื่องจากคุณไปจ้างให้ดาราถือ คุณก็มีชื่อเสียงคุณก็รีบขายจนตอนนี้ก็มีข่าวโจมตีคุณไปอะไรอย่างเงี้ย ออกข่าวไปอะไรไป เพราะว่าในที่สุดมันก็มีสารประหลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะฝากถึงผู้บริโภคนะคะว่าควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนิดนึง อย่าเพิ่งหลงเชื่อกับคำโฆษณาที่มันดูโอเวอร์และเกินจริงนะคะ ซึ่งน้ำจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เรามาพูดถึงนี้ดีกว่าว่าใครที่ควรจะใช้นะคะ 1 คนที่มีไขมันส่วนเกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาพุงหน้าท้อง แบบเป็นผู้หญิงแบบสมัยใหม่อย่างเงี้ย แบบเวลาเราไปทานอาหารหรืออะไรขนมเค้กมันก็น่ากินไปหมดมันก็หยุดใจไม่ได้ใช่ไหมน้ำก็กินเหมือนกันเพราะน้ำเคยรู้สึกว่าฉันเป็นคนผอมฉันจะกินอะไรก็ได้ของมันของทอดไก่ทอดโอ้ยหนังไก่นี่เขาชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอไปเช็คกับ ฟิตเนสนะคะเวลาเราไปเล่นฟิตเนสมันจะมาสามารถเช็คได้ใช่ไหมว่าร่างกายเรามีกล้ามเนื้อเท่าไหร่และไขมันเท่าไหร่ขอบอกว่าไขมันน้ำเยอะกว่าผู้ชายคืออะไรคือเป็นคนที่เราไม่ออกไงเราไม่อ้วนแต่ฉันมีไขมันสะสมที่ค่อนข้างเยอะเลยมาบีบที่ขาตัวเองดูนะคะคุณสามารถเช็คได้เลยก็คือมาบีบที่ขาอย่างนี้บีบแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันจะเป็นริ้วๆหรือว่าเป็นผิวขรุขระนั่นก็คือเป็นผิวเปลือกส้มนั่นเองนะคะซึ่งทำให้นักอุ้ยตายแล้วฉันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยตกใจนิดนึงแต่ว่าไม่ห่วงค่ะเพราะว่าน้ำมีผลิตภัณฑ์สเปนอันนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันสามารถช่วยในทั้ง สลายไขมันส่วนเกินค่ะที่คุณต้องการควรงดเว้นบริเวณที่มันเป็นแบบข้อพับอะไรอย่างเงี้ยอ่อนๆนะไม่ควรนะคะส่วนบริเวณอื่นฉีดได้หมดเลยเอามือทาถามว่ามือจะแสบไหมมือไม่แสบนะคะเพราะว่ามันไม่มีไขมันบริเวณมือนะคะบริเวณต้นแขนต้นขาอันนี้คือน้ำก็ทาทิ้งไว้แล้วแหละตอนนี้เริ่มหายแดงละ ก็อาการที่เกิดขึ้นนะคะพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีรอยแดงค่ะสมมติฉีดที่แขนเนี่ยมันก็จะเป็นแดงไม่ใช่อาการแพ้แต่อย่างใดไม่ต้องตกกระจายหรือวอรี่ไปบางคนเนี่ยจะแบบเฮ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ยนู่นนี่โทรมาได้ตลอดไม่ว่ากันนะคะก็อธิบายก่อนว่ารอยแดงนั้นไม่ใช่อาการแพ้แต่อย่างใดแต่เป็นอาการที่ปฏิกิริยาของสเปรย์เนี่ยทำกับไขมันกำลัง burn กำลังสลายอยู่นั่นเองแล้วยิ่งนะคะยิ่งร้อนแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีไขมันค่อนข้างเยอะเพราะบางคนเนี่ยจะร้อนน้อยหรืออาจจะไม่ร้อนเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อนะคะส่วนพอร้อนเสร็จปุ๊บมันจะยิบยิบนั่นก็คือหมายความว่าปฏิกิริยาจากในสเปรย์เนี่ยได้ทำการสลายไขมันแล้วเรียบร้อยนะคะและยิ่งเมื่อคุณใช้อย่างเป็นประจำเนี่ยมันก็จะยิ่งสลายไปเรื่อยๆแต่ไม่กัดถึงกล้ามเนื้อบางคนแบบคิดว่าแขนจะยุบไปเลยหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยบอกว่าใช้กี่ขวดถึงจะเห็นผลนะก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยปริมาณไขมันไม่เท่ากันนะจ๊ะฉะนั้น ต้องใช้อย่างเป็นประจำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะนะไม่ได้พูดเข้าข้างผลิตภัณฑ์ตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันต้องทานอย่างเป็นประจำเท่านั้นถึงจะเห็นผล อะไรที่มันทานแบบ1ครั้งเห็นผลเลย ทาวันเดียวเห็นผลนู่นนี่นั่น แสดงว่ามันมีสารที่ค่อนข้างอันตรายอยู่ก็ผู้บริโภคก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเราควรที่จะใช้วิจารณญาณแล้วก็ความรู้ควบคู่กับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ใครที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์นี้นั่นก็คือคนที่สตรีที่เพิ่งคลอดลูกนะคะที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับผิวแตกลายเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย แล้วก็เมื่อวานขอพูดถึงน้องแนนนิดนึง น้องแนนได้โทรมาพี่น้ำหนูพุงหนูมันร้อนได้ใจมากเลย หนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูใช้อะไรแล้วมันแบบมันได้ขนาดนี้คือไม่ต้องทรมานในการทรมานปากในการหยุดกินเข้าใจว่าถ้าคุณควบคู่กับการลดอาหารพยายามหลีกเลี่ยงของมัน มันก็ยิ่งจะทำให้คุณผอมไงน้ำหนักลง แต่สเปรย์เราเนี่ยไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลงนะคะ แต่ช่วยทำให้สัดส่วนของคุณเนี่ยดีขึ้น แต่ถ้าคุณอยากแบบผอมลงด้วยหุ่นดีด้วยเนี่ยคุณก็ใช้แบบควบคู่กันกับการออกกำลังกายกับการงดอาหาร แต่บางคนเนี่ยมันงดไม่ได้ ใจอ่ะมันอยากแต่ปากไม่ให้ความร่วมมือคุณก็ต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา มัน confirm จริงๆว่าดีมากๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยนะไม่จัดตั้งเป็นในรูปแบบของบริษัท แล้วก็เพื่อเราต้องการทำในระยะยาวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเคยเป็นคนขาย และเราก็นึกถึงใจผู้บริโภคว่าผู้บริโภคก็อยากจะได้ของที่มีคุณภาพ ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะคะ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะในอ้อมอกอ้อมใจนะคะกับ Extra Body Firming เอาไปไว้ไหนละ นี่นะคะ ก็ 1 ขวดเนี่ย 50 ml นะคะ ฉีดได้กี่ครั้งอ่ะ มีคนหลายคนถามไอ เขาเรียกว่า 1 ฟึดอย่างเงี้ย มันฉีดได้ประมาณ 300ถึง350 ฟึด โอเคปะซึ่งบางคนเนี่ย 1 จุดอาจจะ 3 ฟึดก็ลองไปคำนวณกันละกันว่ามันจะได้กี่ฟึด โอเคไหมนะคะ ก็ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ก็อยู่ที่ 890 บาทจาก 1,050 บาทหลัง 15 ตุลาคมนี้ ก็จะเป็นราคา standard แล้วนะคะ ก็คือ 1,050 บาทนั่นเอง และเมื่อได้รับผลิตภัณฑ์ไปแล้วตอนนี้มีสาวๆเยอะมากเลย มัวแต่เห่อกับการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วไม่ถ่ายรูปมาลุ้นรับ iPhone 5s คืออยากจะแจกอะแล้วทำไมไม่ส่งมาโอเคไหมอยากจะให้จริงๆนะอ่ะใครที่บอกเหตุผลที่โดนใจที่สุดนะคะว่าทำไมคุณถึงเลือกใช้ Extra Body Firming แล้วแชร์เยอะและแยะที่สุดนะคะ ก็รับไปเลยกับ iPhone 5s ไปใช้แบบราชินีกุลรสๆไปเลย โอเคไหม แล้วก็พูดถึงตัวแทนจำหน่ายนะคะ ใครที่อยากมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรารับรองว่าเราจะไม่ทิ้งคุณแน่นอนค่ะ เราจะอยู่กันอย่างแบบครอบครัวนอกจากคุณจะมีรายได้ยังมีโบนัส แล้วก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนน้ำเคยเป็นคนขายมาก่อนน้ำก็อยากให้ความรู้สึกกับ คนขายของเราว่าคุณคือพี่น้องของเราที่เราก็จะ take care คุณไปตลอดเลยเงี้ยโอเคเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทั้งตัวแทนนะคะแล้วก็จาก LOOKNAM เองโดยตรงก็ได้ค่ะกับบริษัท Fairy Cosmetic นะคะซึ่งเราจะทำเป็นกันแบบโอ้ยอลังการนะก็ Line นะคะทั้ง Line ทั้ง IG ทั้ง Facebook นะคะก็ชื่อว่า Fairy Fanatic นะคะใน Facebook ก็สามารถไปพูดคุยกันได้เนาะเอาละบ๊ายบาย